อะไรครับท่านผู้ชมนะฮะ วันนี้เรามาเดี๋ยวต่อไปนะฮะอยู่เกม Resident Evil ทรี Nemesis นะฮะ อ่ะ เกมนี้นะฮะ เป็นเกมที่นานแล้วนะฮะ ที่อยู่เป็นเครื่อง พี สอง นะฮะ PlayStation สอง นะ แต่ว่าอันนี้เรามาเล่นบนเครื่อง พี ซี นะครับ ที่เป็นภาพภาษาไทยที่มีคนดัดแปลงมาเป็นเรียบร้อยนะฮะ แล้วก็มาเล่นกันดีกว่านะ คือจะบอกว่าภาคอ่าภาคสามผมไม่เคยเล่นเลยนะฮะ เคยเล่นแต่ภาคแรก แล้วก็ภาคอะไรอีกก็ไม่รู้เลยใหญ่อย่างเพราะมันมีหลายภาคมากนะฮะเอาเป็นว่าเราไปเริ่มดีกว่านะฮะ คือมันมีอยู่อ่ะพิเศษอะไรอย่างงี้นะฮะ เอาชุดปกตินะฮะ เป็นคนทำภาษาไทยนะ เอาละ เบลภาษาทรีนะ โอเค Nemesis นะ Nemesis นี่คืออะไร Nemesis นี่คือตัวสัตว์ประหลาด ของภาคนี้นะฮะเขาเรียกว่า เอ่อเกมนี้นะครับอ่าภาคนี้นะเป็นภาคที่อยู่ในระหว่างเหตุการณ์ของภาคอะไรนะ ของภาคสองหรือว่าตอนที่แรคคูนซิตี้โดนเชื้อแพร่ระบาดทำให้เมืองทั้งเมืองกลายเป็นซอมบี้ครับ ก็ภาคนี้เราได้เป็นเราจะได้ได้เป็นจิลวาเลนไทน์นะครับจากภาคแรกนะฮะ ก็คือจิลมาพักที่นี่แหละหลังจากว่าออกมาจาก คฤหาสน์ร้างนะคฤหาสน์ไอ้บ้านผีสิงอะไรเงี้ยที่กับคริสนะก็พักตัวที่เด็กก็พักได้ไม่กี่วันก็เจอเหตุการณ์นี้ขึ้นนะก็เลยต้องหนีออกมานะ ก่อนที่รัฐบาลแต่ ยิงนิวเคลียร์ใส่เมืองนี้ให้แหลกเป็นจุนนะฮะก็ภาคก็เรื่องราวก็อยู่ประมาณกับของลีออนและแคลร์นะฮะอ๋อแปลว่าเรา เข้าไปดีกว่านะฮะมา ล็อกเกอร์ก็มีบอกคำใบ้อะไรนะ ภาษาไทยผม
It all began as an ordinary day in September,
ผมคงไม่ต้อง อ่านหรอกมั้งว่าให้อ่านดี
an ordinary day in Raccoon City,
นะไม่จะเป็นเดือน กันยาธรรมดาธรรมดาแต่ ความกล้าที่ยืนหยัดอยู่เพียงลำพัง
a city controlled by Umbrella.
นี่เป็นคำกล่าวของอ่าจิลวาเลนไทน์นะ
No one dared to oppose them,
เพื่อต่อต้านอัมเบร่าอย่างโดด เดี่ยวด้วยความพยายามที่จะทำลายล้าง
and that lack of strength would ultimately lead to their destruction.
ให้หมดสิ้น อัมเบร่านี่คือองค์กรที่แพร่เชื้อนะฮะอ่าเดี๋ยวผมค่อยดูต่อแล้วกันนี่คือจิลนะ โห
I suppose they had to suffer the consequences of their actions,
คาเซอร์มาเอ็กเหมือนเดิมเนี่ยเดี๋ยวผม ว่าจะเป็นเพียงความคิดโง่ที่ทำเช่นนั้น นี้
but there would be no forgiveness.
เมื่อชะตากรรมอันเลวร้ายนี้ได้เริ่มต้นขึ้น
If only they had had the courage to fight.
อ่า มีหลับตาฮะ ภาคนี้ไม่ได้ใช้ฉากคนมาเล่นมาภาคแรกนะครับ
It's true that once the wheels of justice begin to turn,
แต่ภาคนี้ใช้ฉาก อ่าเดี๋ยวนะทุกอย่างก็ใส่กันไปแก้เสียแล้ว
nothing can stop them. Nothing.
คุณไร้เอ่ออ่านไม่ทันไม่มีใครอีกแล้วที่ที่อะไรฮะอ่าจิวโอ้โหนมไม่
It was Raccoon City's last chance.
ตุ่มเลยจักรยานยนต์ครั้งสุดท้ายของชีวิต กำลังผ่านไปมีเพียงพวกเราเท่านั้นที่ได้รู้ซึ้ง
And my last chance.
ถึงสิ่งที่เกิดขึ้นที่นี่
My last escape.
เวลานี้ นะ อ่ะมา เดี๋ยวผมค่อยเล่าต่อดีกว่านะ นี่คือ หอนะก็ตอนนี้ก็เป็นเหตุการณ์ที่เมืองซอมบี้ระบาดนะโอ้โหคนนี้เลยแต่โอ้ยซอมบี้ ภาคนี้ไม่ได้ใช้คนแสดงเหมือนภาคแรกนะครับแต่ภาคนี้ใช้แอนิเมชันนะครับก็มันก็ดูไม่ค่อยดีแต่ที่นั่นใช้คนแสดงเหมือนภาคแรกผมว่าน่าดีกว่านะฮะ โอ้คลาสสิกกว่านะโอ้ซอมบี้ดีเดือดพลาดเนี่ยตำรวจฮะตำรวจของมือได้คุยมาแล้ว แต่คงไม่มีอ่าหน่วย อาร์ พี ดี ของลีออนมานะฮะเฮ้ยเตรียมกังกัด ตั้มป้อมยืมเลยอ่าสะบัดก็มาครับ โอ้โห เตรียมกันจัดนะแต่จะสู้ได้หรือเปล่านะซอมบี้มาเป็นพันๆเลยนะ โอ้มาเกือบทั้งเมืองนะ ไปไปไปอันนี้คือหน่วยอัมเบร่ามั้งนะ ยิง โอ้โห มาแล้ววิ่งลูกโอ้โหซอมบี้อึดนะฮะยิงไม่โดน เอาเลยจะตายไหมครับใครจะตายก่อนกัน โอ้ซอมบี้เด็กเว้ยฮะโอ้โห เอ้ยไม่ไหวฮะตายกับเราไม่ไหวแล้วโอ้โหชนสะดุดสะดุดประตูล้มดิบ อ่านี่หน่วยอัมเบร่านะโอ้โห เอ้ยโอ้โหตายห่า อุ้ยมาอีกแล้วฮะซอมบี้ล้นเมืองเลยฮะ ยิงก็ไม่ตายอะโอ้โหแล้วควันระเบิดไป นี่ โหดจริงนะ ร้อนร้อน อู้ปิว อันนี้น่าน่าจะไม่รอดนะดูฉากแล้วจนมุมแล้วรถแดกเออโอ้โหฝันนี้ก็ไม่รอดตำรวจก็ไม่รอดเหมือนกันนะมีฝนตกมาด้วยนะ ได้กลายเป็นซอมบี้ปะเนี่ยไม่ไม่กลายมั้ง โอ้ และก่อนสละชีวิตนี้แล้วก่อนครอบครัวที่อบอุ่น นี่เป็นโอกาสสุดท้ายที่ฉันจะมีชีวิตรอด นี่เป็นโอกาสสุดท้ายที่ฉันได้หลบหนี นะอ่า นั่นอะไรคาสูตรอุ้ย จิวนะ เอาเล่นเป็นชุดธรรมดาดีกว่าเอ้ยมีปืนลูกโอ้โหมีปืนกดอะไรอะกด X เอ้ยกดไม่ใช่ กด V เพื่อวิ่งนะ ขึ้นมาเรียบร้อยแล้วนะฮะตอนนี้ หุ้ย โล่งอกเลย เร็ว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 เฮ้ยโอ้โหมาอีกทางครับนี่ก็มาเอาไอ้ดีจิวจนมุมแล้วจิวตายตรงนี้ไม่ได้จิวโหภาคแรกอยู่อย่างยาวเอาโหพับตู้เร็วเร็วเร็วมาเร็วผมไม่ทนด้วยนะอย่างโหดนะข่อยผิวจริงเนี่ยเฮ้ยข้างหลังมีมือมารีบวิ่งเลยจิว รีบวิ่งเลยฮะ อะไรฮะ เดี๋ยว ขอปรับไปนิดหนึ่งนะอ่ะให้มันตรงเฉย พอดีใช้ action นะฮะ
September twenty-eighth,
แล้วกลับมาของวันที่ยี่สิบแปด
daylight.
กันยายนจุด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 
The monsters have overtaken the
อ่ะ เสียงร้องของผู้คนที่อยู่ด้านนอกเงียบหายไปแล้วอ้าวเป็นไรยังไม่เงียบหายน่าจะเป็น ก็เวลาน่าจะระบาดไปได้สักระยะฮะและในตอนนี้อะไร
Somehow, I'm still
พยายามมีลมหายใจอยู่อ่า นี่ฮะ มาที่ไหนเนี่ยโอ้โหมีท่าเก๊กนะฮะ ตั้ง ตั้งท่ารอนะครับ นางแบบงั้นเด้อ
Okay,
หาทางออก ไปจากที่นี่ดีกว่านะ
we've got to get out of here.
โหปืน หมายความยังไงอ่ะเธอยังมีสติดูดีอยู่หรือเปล่าเนี่ยไอ้อ้วนนี่เลย ฉันต้องเสียลูกสาวไปในวันที่ฉันจะออกไปอีกครั้งแน่ๆโหลูกเสียตาลูกสาวตาย
I'm sorry about your daughter,
เหรอ มันอาจจะเป็นเรื่อง ราวที่อันตราย
but there isn't gonna be any rescue.
แต่ว่าถ้าอยู่ที่นี่
We have to get out of here.
เท่ากับ เท่ากับเอ่อรอความตายนะ ถึงออกไปเราก็ตายอยู่ดีอ่าไอ้นี่ก็ ฉันต้องถูกไอ้พวกซากศพนั่นกินเอา ฉันยอมตายอยู่ในนี้ที่นี่ดีกว่า นายจะยอมตายอยู่ในนี้ไงกันนะฮะ อ่า อาจจะอาจจะอ่านได้ไม่ตรงคำนะ เพราะว่ามันไอมันติดพันนะ แล้วก็มันพูดเร็วเกินไปนะนะอาจจะฟังไม่เข้าใจก็ไม่เป็นไรนะขอโทษด้วยนะอันนี้ก็ไม่ยอมไปเข้าไปเข้าไปหมกตัวงั้น คิดว่าจะรอดนะยังไงอ่าแร็คคูนซิตี้ก็จะระเบิดเอ้ยยังไงรัฐบาลก็จะระเบิดเหมือนนี้เป็นจุดๆอยู่แล้ว เข้ามาหน่อย ยิงเอาที่สุด ฉันไม่มีวันออกไปเด็ดขาดโอ้โห แต่ก็นี้ไม่ไม่เอาไปก็ได้โอ้โหใครสนกันนะไม่ยิงนะไม่ยุ่งก็ได้เออยิงเหรอเดี๋ยวจิวจิวโชโนจิวโชโนตมมะเนี่ย โหเอามาดู inventory เอามีอะไรบ้างนะเรามีปืนอ่ะ assault rifle อ่ะ เนี่ยแล้วก็มีเครื่องมือบรรจุลูกกระสุนมีสมุดโน้ตคู่มือสีแดงสีฟ้ากล่องปฐมพยาบาลนี่ใช้สิ คู่มือที่บายเกี่ยวกับการเล่นเกมแนะนำวิธีการควบคุมการใช้ท่าทางแผนที่และการและก็เหตุการณ์ สมุดสีฟ้า อ่าจะเอาชีวิตรอดอาศัยอยู่รอบค่ะอ๋อนี่เป็นคู่มือนะฮะไม่มีอะไรมากนะฮะเราก็แล้วก็ยังไม่อ่านดีกว่านะ อ่ะโอเค เอ้า นี่มันไม่เข้า inventory ให้เราเหรอ อ๋อไม่เป็นไรฮะเอาไปเถอะไป ไหนต่อดี เอ่อผมดูขอดู map ก่อนนะฮะ map นี่ uptown ก็คือต้องขึ้นไปบนเมืองใช่นะ จุด mark เราคือไปตรงนี้นะห้องนี้นะฮะ คือภาพนี้บังคับยากอยู่นะฮะเป็นแบบว่าปิดตัวตายนะฮะก็คือว่ามุมมุมมุมปิดตายนะครับ ก็คือมุมแบบว่า เห็นแต่ตัวทัวยกแก๊งไงอย่างเงี้ย ก็ภาพก็อ่าเล่นเล่นไปตอนเล่นตอนแรกผมก็เล่นไม่ค่อยชินอย่างเงี้ยแต่เล่นไปเออก็ชินแล้วนะฮะ สำหรับการใช้แป้นพิมพ์นี่ผมใช้แป้นพิมพ์อยู่นะครับ ตั้งใส่กุญแจนะครับห้องนี้นะฮะเออเราไปหากุญแจดีกว่า อ่าผมได้เล่นไปสักระยะหนึ่งนะฮะก็เล่นแค่นิดเดียวแค่ลองทดลองเล่นผ่านนี้เฉยนะฮะเอาไปว่า มาห้องนี้นะครับมีมีมีกุญแจอยู่นะ อ่าฉากเดิมก็ <laughs> คลาสสิกการเปิดประตูนะฮะ อ่ะสำหรับใครที่รอภาคเซิร์ฟเวอร์หรือว่าเวอร์ชันแล้วก็เวอร์ชันสองนี่ก็รอไปนิดหนึ่งนะเนื่องจากว่ามีปัญหาทางอินเทอร์เน็ตนะครับนั่นคือต้องรอเวลาอัพนะแต่ว่าภาคเซิร์ฟเวอร์นี่ก็รอไปสักนิดหนึ่งนะครับเพราะว่ายังไงก็ทำอยู่แล้วนะฮะกุญแจโรงเก็บของหยิบได้ไหมหยิบสิอ่าได้แล้ว หยิบมาได้แล้ว ไม่มีของเลยเลยเหรอไม่มีเลยฮะ เอาไปว่าออกไปดีกว่า เนี่ย ปืน ปืนไม่ให้พร้อมเลยนี่หว่า อ่ะรีบไปรีบไป โอเคโอเค ไหนนะไหนว่าเนี่ย จะมีอะไรรอรออยู่หรือเปล่านะก็ไม่รู้เหมือนกันนะ อ่ะทางนี้ห้องนี้ห้องนี้โอเค กุญแจโรงเก็บของถูกใช้ไปแล้ว ดูเหมือนว่ากุญแจดอกนี้จะไม่จำเป็นอีกแล้วจะทิ้งเลยไหมใช่ทิ้งเลยเปลืองเปลืองเปลืองไปช่วยเก็บของ อ่า เปิดประตูฮะ มีอะไรรอรออยู่หรือเปล่า ไม่มีมั้ง เฮ้อเฮ้อ วิ่ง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 ยาวนะตอนนี้ไม่มีอะไรรอจักรยานเฮ้อ เปิดประตูฮะ ไปไปไป โอ้ นี่ทางลาดยาวมีหลายทางเนี่ยผมดูทางนี้กันแล้วกัน นะ มีอะไรบ้าง ปากทางเข้าถูก ปากทางเข้าถูกป้ายพาดลงมาปิดไว้ไม่มีช่องให้เข้าไปได้เลยก็ก็สลิมตัวไปดิ <laughs> กลายเป็นหนูเนี่ย โหมีศพฮะ มันจะลุกขึ้นมาหรือเปล่า แต่ว่าเดินผ่านอ๋อไม่ลุกขึ้นโอ้โห ดูบ้านเปียกกันดิยิงก่อน หาทางไปหาทางหน่อยหาทางหาทางครับยิงเปิดทางเฉยจุดจุดนี้วิ่งนะค่ะ เฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว หมุนปิดเฮ้ยไม่ใช่ เฮ้ยไม่ใช่นี้ไม่ใช่อย่างนี้ เอ้าโดนกัดเลยฮะ มันมันมาคับยากด้วยนะเอาไปว่าเรารีบไปเลยมันกลับไปที่หนึ่งไม่เป็นไรหรอก ที่ผมมาทางนี้เพราะว่ามันมีศูนย์ภัยรออยู่ โห เดี๋ยวเร็ววิ่งวิ่งวิ่ง ได้ไหมได้ไหม มีกุญแจล็อกอยู่อีกด้านหนึ่งโอ้โห บ้าเอ้ยล็อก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 ไปรีบไปรีบไปวิ่ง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  ที่ผมมาทางนี้เพราะว่ามีของนะฮะอะไรมาทางนี้ดีกว่านะฮะ อ่า เดี๋ยวว่า ทางลาดยาวไปเลยไปเลย อ้าว นี่ว่ะ ทางนี้อะไร อ่านะนี่มีสมุนไพรอยู่นะที่ผมบอกไว้ เก็บอะ เก็บดิ อ่า สมุนไพรสีเขียวกินได้ไหม yes fuck เก็บมาได้แล้วฮะขึ้นรายละเอียดเลยเนี่ย อ่ะเก็บไหม มีสองอัน เก็บ โอเค แต่ละจ้า แต่ละจ้าบานแช่ อ่าทางนี้นะ ห้องนี้คือห้องอะไรมาดูกันเถอะ อุ้ยโอ้ยซอมบี้ นี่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 ไม่อยู่ไม่อยู่วะไม่อยู่ อ่าห้องนี้คือทางเก่านะฮะก็แค่ออกมา <laughs> เปิดเล่นเฉยโอเค เดี๋ยวเราค่อยกลับไปนะฮะ ห้องนั้นมีอะไรอยู่นี่คือห้องเก่านะฮะที่เราเคยมากันแล้ว นะฮะ ไปฮะ มีอะไรหรือเปล่ามีฮะไม่เดี๋ยวห้องนั้นมันมีห้องอ่าผมเล่นตอนผมทดลองเล่นกับผมเล่นถึงแค่นี้เลยฮะ นะแล้วก็เลิกนะเอา โห ไงดี ยิงก่อนเลย ยิงก่อนเลยฮะ เฮ้ยไม่ตายไม่ตายก็ยิงไปก่อน ยิงไปอีก เฮ้ยไม่โดนยิงไปเลย ยิงฮะโอเค โห โหเล่นกระสุนแทบหมดเลย เอาไงดี อันนี้ไม่ไหนโอ้โห เราอยู่ก็ยิงไปก่อนเลย ไปฮะ ไป นี่ห้องอะไร ไปได้ไหมไปได้ฮะ ไม่เราไม่ลองไปดูห้องนั้นก่อนนะ ไม่เป็นไรไปเถอะ เร็วๆๆโอ้ ยิงก่อนเลย ไป โห เฮ้ยเดี๋ยว ไอ้ทำไอ้จิว โห มาเดี๋ยวตั้งการแล้ว ยิงเลย มันใช้กระสุนเปลืองไปหน่อยไหม กระสุนนี่เหลือหกสิบเจ็ดนัด บ้าไปแล้ว เอาไงดี โห เฮ้ยยะโอ้ยโดนแล้วไงเลย อือไปไป นี่อะไรห้องนี้ เจล็อกอยู่อีกด้านหนึ่ง แต่ผมขอ ขอตัวกลับ <laughs> ไปทางนู้นก่อนนะ อ่า นี่นี่นี่ เนี่ย ไปได้ไหมไปได้ไหม ไปได้ฮะ อ่า นะฮะแต่หลังจากที่ผมลองกลับมาห้องเดิมนะผมเจอไอ้นี่อ่ะ คือลูกซองแล้วก็มีนี่ฮะ อ่านี่ นะฮะน้ำมันไฟแช็กนะฮะหยิบเลยไหมหยิบเอ้ยหยิบมาโอเค หยิบมาได้แล้วแล้วก็ หยิบปืนซอง อ่า shotgun นะหยิบได้ไหมหยิบ โอเค มันเจ็ดนัดเลยนะฮะผมว่า ใช้ปืนนี้ไปก่อนแล้วกันนะ โอเค ยิงขึ้นไปแค่มาเอาของเฉยๆนะ เมื่อกี้ที่มาจากทางไหนนะทางนี้ใช่ไหมฮะโอเคไป เนี่ย ลงก็ต้องกลับไปที่เดิมวนกลับไปที่เดิมโอเค เปิด อ่ะไป เอ่อ ทางนี้นะ จะลงไปทางเดี๋ยว ทางลงไปเดี๋ยวนะทางนี้เปิดได้ไหมวะ อ๋อลงไปยัง <laughs> ลืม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 ไป ซอมบี้ซอมบี้ยิงใส่ซอมบี้ เดี๋ยวทางนี้ไปได้ไหม เนี่ยมาแล้ว หนึ่งตัวมาแล้วยิง เล็งตายอะ รับ เฮ้ยเสียงใครวะ เสียงคนอยู่อะ ห้องนี้ห้องนี้ ล็อกฮะ ไปไปไป โหตายนะครับโอ้โห ลุมกินอร่อยไหมพี่ เลงยิงก่อนเลย ยิงก่อนเลย ไป นี่ โหหัวสมองเละเลย ถึงก็เละเลยทีเดียวนะ เดี๋ยวนะ นี่ ไปได้อะโอเค ประตูบ้าน <laughs> มันเก่าจัง ไป เช็ดมือหน่อย เฮ้ยมีเสียง เสียงข้างล่าง เฮ้ยเสียงปืนฮะ โอ้โหเฮ้ยอย่าเฮ้ยเสียงปืนออกไป โหเจ็บเลยอย่างงี้ เจ็บเลยอย่างงี้ ตายไหม จะใช้สมุนไพรกันนะใช้โอเคไฟ โหก็ถือว่าโอ้ยโอ้โห เตรียมเตรียมครับอาจจะไม่สู้ไอ้นี่เอ้ยช่างแม่งมันมันมันเล็งให้เองนะตอนดี เออ ไปรับวิ่ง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 ทางยาวทางยาวทางยาว อ่าเมื่อกี้มีเมื่อกี้มีคนชีวิตรอดอยู่นะใช้ปืนนั่นแล้วก็วิ่งไปไหนแล้วก็ไม่รู้ต้องรีบตามไปนะจุดจุดนี้นะฮะ นี่ฉากกระซินนะ เฮ้ยโอ้ยตายแล้วโอ้โหต้องกัดฮะเอาไงดี โอ้ตายไหมเนี่ย
Get away!
ไม่อย่าเข้ามานะโอ้ ยิงก่อนเลย เฮ้ยแต่ว่าจิวก็โดนกัดเหมือนกันเดี๋ยวติดเชื้อไหมเนี่ย โอ้โอ้ เจ็บไหมโอ้ยโหนอนลงนะตายได้อย่างงี้ ทำไมเราโดนกัดตั้งหลายครั้งถึงไม่เป็นไรทำไมนี่โดน กัด
Brad, hang in there.
ไม่ใจดีไว้นะ
Why isn't someone doing something about
พวก ตำรวจกำลังมาทำอะไรอยู่ เบสเราเอารู้จักกัน ด้วยนะ
Didn't know you were still alive, Jill.
จิวเธอยังมีชีวิตอยู่หรือเนี่ย
The police aren't trained for this kind of situation.
พวกนั้น คนจะต้านซอมบี้ไม่ได้ไม่ไหวหรอก โห
What could they do?
ยังบอกมีชีวิต
Listen,
จิวที่สำคัญกว่านั้นก็คือเราสองคนจะต้องตายโห
coming for us. We're both gonna die.
What are you saying?
ทำไมนายพูดแบบนี้ล่ะ
You'll see.
เธอก็รู้ดีนี่ โหไม่ตายหรอกจิวต้องรอด
He's after STARS members.
นะมันเป็นเพราะไอ้คำว่าสตาร์นี่ไงล่ะ
There's no escape.
อ๋ออ๋อเป็นกลุ่มอ่ะเป็นเป็นเป็นหน่วยนะแต่ว่าจิวไงก็อึดนะฮะมึงก็ตายเรื่องของมึงไปเถอะดูถูกหน่วยสตาร์มากไปแล้ว ไฟแช็กฮะโอ้ หยิบมาได้แล้วเดี๋ยวนะเราเราได้ น้ำมันไฟแช็ก วันนี้ยังไม่ไม่จำเป็นต้องใช้ จะ ผสมอ่าได้แล้วตอนนี้โอเค อ่ารวมของเรียบร้อยคอมไบล์ฮะ อะไรฮะหลังจากเมื่อกี้นะครับผมออกไปหาวิธีการ save มานะฮะมันคือจะใช้หมึกนะ <laughs> แล้วก็ลืม save นะฮะก็เลยต้องมาเริ่มใหม่แต่ว่าผมเจอของดีนะครับที่ไอที่เราไปเจอไอ้อ้วนนะมันคือมีกล่องหนึ่งครับที่มันมีปืนโคตรเยอะเลยฮะตอนนี้นะของเต็มเลยฮะเอาไงดีฮะ เราเจอแล้วเราเก็บไม่ได้แล้วสิ ผมก็ทิ้งของไม่เป็นเอาช่างแม่งปล่อยไว้อย่างเงี้ยค่อยไม่เก็บก็ได้ตอนหลังก็ได้นะใช้ของให้หมดก่อนนะ <laughs> มันระเบิดเลยคราวนี้นะฮะดีใจมากนะฮะการ save ต้องใช้หมึกนะฮะ ที่บอกไว้ ตอนนี้เราต้องไปไหนต่อผมก็ไม่รู้นะอันนั้นหรือเปล่าวะ นี่ไปได้ไหม นี่ปิดนะ ล็อกไงดี อ่าทำนี้กัน นี่แหละ ไปได้ไหม รถที่แข็งแกร่งปิดกันอยู่ เข้าได้สักที่เหรอวะ ฮะ ลองดูทางที่เราเคยไปมา ไหนว่าไหนว่า นี่อะไร อ่ะทางนี้มีละทางแยกนะ เดี๋ยวเรามาดูทางนี้กันดีกว่า มีอะไรรอหรือเปล่า เด็กเด็กไม่ต้องมาตามแล้วมันเด็กเนี่ยช่างแม่งช่างหัวเด็กไปก่อนนะ เรามาดูทางนี้ก่อน โห เฮ้ยเสียงเสียงยิงปืน รีบไปรีบไป โอ้โอ้โห เสียงยิงปืนฮะ อย่างนี้ฮะ เสียงซอมบี้มันดันเอาไงดี อันนี้ ถูกเชือกรัดแน่นอยู่สามารถเปิดประตูได้ดูเหมือนเชือกจะมีน้ำมันชุบ ชนเปลี่ยนโชนอุ้ย ชิบหายไงพี่ตำรวจพี่ตำรวจมาหมดเลย ผมว่า ผมคิดว่านะ ยิงนี้ก่อน เออโดนเต็มๆฮะ ปิว เอาไงดี ทำไปยังวะ ยิงกันไว้ก่อน เพราะอยากให้กระสุนเพราะว่าผมทิ้งของไม่เป็นนะ ไม่รู้ทิ้งตรงไหน มายังมายังมายัง มายัง มายังไปดิมาอีดีเตรียมพร้อมอยู่เตรียมพร้อมอยู่ตั้งการเราอยู่ อันเนี้ย เอ้ยโหลดแม็กซิน ไปยิง คายหมดนะ เพราะว่าทิ้งของไม่เป็นไม่รู้ทิ้งตรงไหนอ่ะยิงไปก่อน มายัง มายังอะ หมดแล้ว น่าจะไปได้แล้ว มันไปไม่ได้แล้ว แต่เหมือนเชื่อจะมีน้ำมันชุบเปียกโชน ก็ต้องใช้ไฟแช็กฮะแต่ไฟแช็กเราก็มีแล้วนะแต่ว่าของมันเต็มผมก็ไม่รู้ว่าของทิ้งตรงไหนนะ เดี๋ยวนะ มันสีแดงหยิบหรือไหม อ่า ยังไม่หยิบดีกว่า ยังไม่ค่อยมีประโยชน์นะเราขอกลับวิ่งกลับไปเอาไฟแช็กก่อนนะผมก็วิ่งไปเอาเอาไฟแช็กไปเก็บของเต็มของมาหมดแล้วนะครับเพราะว่าคราวนี้มันน่าจะทิ้งของไม่ได้มันเลยไปเก็บแต่ตอนนี้เรามาอ่านอะไรก่อนสักนิดภาพไปรษณีย์ของนาฬิกานะเป็นภาพไปรษณีย์ที่ถ่ายให้เห็นหอนาฬิกานะ แค่นี้เหรอตัวกับคำอธิบายด้านหลังเขียนไว้ว่าหอนาฬิกาเซมิคาเอล อันโด่งดังของแรคคูนซิตี้นะน่าจะมีแค่นี้ภาพไปรษณีย์บัตร หยิบมาได้แล้วหยิบมาทำไมแล้ว ทำไมครับมันมีอะไร ดูแฟ้มดิ อ่านี่ ไม่มีอะไรนะฮะผมว่าน่าน่าจะไม่มีอะไรนะโอเคไป โอเคมันเป็นแฟ้ม นะ เปิดประตู ยอไปกันนะ เราใช้ไฟแช็กอย่างเดียว มันผมก็ไม่รู้ว่ามันทิ้งของตรงไหนได้นะก็ เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราค่อยไปหาวิธีด้วยกันนะ เอาไปทางนี้ก่อน ชึบ เดี๋ยวซ้ายเดี๋ยวซ้ายอยากรู้ทางนี้คืออะไรไปดูกันนะ อยากรู้เหมือนกัน ล็อกฮะเฮ้ยไขกุญแจได้แล้วโอ้โห ชื่อกุญแจได้ไขอะ อ่าไม่รู้ว่าไปดูก่อน อะไรวะอ๋อนี่ฮะห้องทางเก่านะโอเคปลดล็อกทางมาเฉยอ๋อเจ๋งว่ะทางลัดเลยนะนี่จะไปออกไปวิ่งอ้อมไกลอีกแล้วนะฮะ อ่า ไหนเอ่ยไหนเอ่ย อ่าเดี๋ยวขวาครับวิ่งหนีเลยฮะ ออกวิ่งเลยฮะออกวิ่งเลยฮะไปฮะ ประตู ผมเริ่มจะชินการบังคับของ Resident Evil ในการใช้แป้นพิมพ์เนี่ยก็ถือว่าก็น่าก็ชินเล่นไปก็อ่ะพอได้นะตอนนี้ นี่อะไร นั่นคือสมบัติสีแดงเราไม่เอานะ ไม่สามารถเปิดประตูได้หรือว่าเชื่อจะมีน้ำมันชุบอยู่ จัดไปน้ำชุบอยู่เหรอ นี่ใช้ จุดไฟเลยเอาไงนะได้นะครับเราคิดเป็นเจิด เดี๋ยวเรามันดับ โอเคดับละ ไปโกไซเดอร์ไปประตูอะโห <laughs> ชายนี้จะเปิดประตูอีก เกิดอะไรขึ้น เดี๋ยวรออีกเปล่าเดินมาอะ เหมือนเหมือนเสียงหมาเลยวะเหมือนเสียงหมาเลยอะ มีหมารออยู่โอ้ยยังไงพูดจะไม่ทันขาดคำเฮ้ย อ่าหลบได้ครับ เอ้ยหลบได้ โอ้ยอย่าพึ่ง ทำไมเล่นอย่างนี้อุ้ยทำไมเล่นอย่างนี้อะ มาดิมาดิยิงเลยหน้าหน้าสั่นเลยหน้าสั่นเลยเอาไงล่ะหน้าสั่นเลยแม่ทำจิวนี้ได้ไงครับโดนโดนโดนงับไปทีนึง <laughs> ศูนย์ไพ่ก็ไม่มี ตื่นจะไปก็ต้องวิ่งกลับไปเอานะเราดูสิ สามนัดก็พอยังได้อยู่นะ นี่ห้องอะไร ไปได้นะ ทำไปดีกว่า อ่ะห้อง save นะหรือว่าอะไรอ่ะชอบเก็บของอะ ได้เลยฮะ เดี๋ยวนะเพื่อผมจะเก็บศูนย์ไพ่ เฮ้ยเดี๋ยวดิ อ่า ชอบเก็บของอ่ะอ๋อเนี่ยมัน โอนมาให้เลยนะถือว่าดีนะ เรายังไม่เก็บนะ โอเคดีมากครับมีมีมีของพวกนี้ตามมาด้วยนะ เห็นปะ เฮ้ยเดี๋ยวดิ อ่ะนะ ไป นี่จุด save อะ เครื่องพิมพ์ดีดเก่าๆอ่าเนี่ยเรามีอัน save ที่ผ้าหมึกมีเรามีผ้าหมึก infinity เลยนะ ดีมากเลยสำหรับงานใหญ่โอเค save อะต้องการจ้ะ บันทึกจ้ะ ห้องเก็บของ นะ ศูนย์สามอ่ะท่านเราไปว่าเรามาต่อใน part หน้าดีกว่าเราไม่ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย